สวัสดีครับ ส่งงานนะครับ Isuzu mu-x นะครับ All New 2022 นะครับ แต่งเติมเสริมหล่อนะครับ ภายในนะครับ by CK การช่าง อยุธยานะครับ CK การช่างนะครับ เป็นร้านเคลือบลายไม้ลายเคปล่านะครับ แต่งเติมเสริมหล่อนะครับ อัปเกรดเพิ่มมูลค่าของสินค้านะครับ
นึงนะ
แต่งเติมเสริมหล่อนะครับ มาสภาพไหนหล่อกลับไปลืมบ้านเลขที่นะครับ แต่งเติมเสริมหล่อ เพิ่มเติมนะครับ หรูหรากว่าเดิมนะครับ ยิ่งยิ่งขึ้นนะครับหล่อกว่าเดิมสวยกว่าเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือทำจากร้านนะครับ ชิ้นงานรับประกันตลอดใช้งานนะครับ ดูแลลูกค้าตลอดใช้งานเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้เป็นชิ้นส่วนภายในนะครับ แผงประตู 4 ประตูนะครับ แล้วก็ชิ้นส่วนคอนโซลกลางนะครับ ออกแบบดีไซน์ สไตล์ control นะครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมไปถ่ายฝั่งนู้นก่อน
เฉดสีเดิมนะครับของตัวรถนะครับ ของตัวสีรถนี่ก็จะเป็นในส่วนของ สีน้ำตาลนะครับ สีน้ำตาลเข้มนะครับ ชิ้นส่วนต่างๆนะครับ เพิ่มเติมเสริมหล่อยิ่งยิ่งขึ้นนะครับ กับ CK การช่างอยุธยานะครับ เพิ่มเป็น ในส่วนของลายไม้ Camry นะครับ อัปเกรด เพิ่มเติมเสริมความหล่อยิ่งยิ่งขึ้นนะครับ เพิ่มเติมเสริมมิตินะครับ CK การช่างอยุธยานะครับ เป็นร้านเคลือบลายไม้ลายเคปล่านะครับ ร้านอยู่อยุธยานะครับ ก็ท้ายคลิปก็จะขึ้นนามบัตรเบอร์โทรไว้ให้นะครับ ทำยังไงถึงกล้าการันตีรับประกันตลอดใช้งานนะครับ ประสบการณ์การทำงานกับค่ายรถยนต์มากกว่า 20 ปีนะครับ การันตีคุณภาพนะครับ แต่งเติมเสริมหล่อนะครับ ตัวนี้เป็นชิ้นส่วนคอนโซล เกียร์นะครับ ก็ลูกค้า request มานะครับ ออกแบบดีไซน์สไตล์ในส่วนของ ห้องโดยสารนะครับ ของเดิมศูนย์ก็จะเป็นในส่วนของสีน้ำตาลอยู่แล้วนะครับ ย้ำนะครับ CK การช่างอยุธยานะครับ ร้านเคลือบลายไม้ลายเคปล่านะครับ สี liner นะครับ มีให้เลือกมากกว่า 12 สีนะครับ ทั้งเคปล่าทั้งลายไม้ทั้งสี liner นะครับ ก็เข้ามาสอบถามเข้ามาสัมผัสดูนะครับว่า ทำยังไงถึงกล้าการันตีงานนะครับ รับประกันตลอดใช้งานนะครับ คอนเซปต์ก็ชัดเจนนะครับ เราไม่ขายอาชีพด้วยความมักง่ายนะครับ ดูแล ใส่ใจทุกรายละเอียดนะครับ ผู้จัดการถอดประกอบติดตั้งให้เองนะครับ ดูแลทุกขั้นตอนการผลิตนะครับ ทั้งผลิตถอดประกอบติดตั้งให้ครับ ดูแล ใส่ใจลูกค้าทุกรายละเอียดนะครับ ก็สนใจก็สอบถามนะครับ เข้ามาสัมผัสได้นะครับกับ CK การช่างอยุธยานะครับ ร้านอยู่ เส้นตลาดจอมพลนะครับ สายเอเชียมาในส่วนของ โรจนะนะครับ อยู่เขตบางปะอินนะครับ ก็ตามนามบัตรที่ขึ้นให้นะครับ หรือไม่ก็ เบอร์โทร Facebook ตามเพจนะครับ พิมพ์เข้ามาเลยนะครับ CK การช่างอยุธยานะครับ เคปลาลายไม้สีไลเนอร์นะครับ ชิ้นงานก่อนทำนะครับ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ของเดิมนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ ตัวนี้เป็นพลาสติกแท้นะครับพลาสติกแท้ ABS นะครับ PC ABS นะครับ พลาสติกเนื้อแข็งนะครับ ของเดิมก็จะเป็นสีดำเป็น no black นะครับ ก็จะเป็นรอยขีดข่วนนะครับ ลูกค้า แก้ปัญหามานะครับ ก็ เป็นรอยขีดข่วนนะครับ CK การช่างอยุธยานะครับ ก็รับดูแลนะครับ ตอบโจทย์ทุกปัญหาคาเดียวจบนะครับ ลูกค้าก็มีรถอยู่หลายคันนะครับ คันก่อนๆก็มาทำก็ ปัญหาจบนะครับ พอดีได้ MU-X 2022 ป้ายแดงนะครับ CK การช่างก็รับดูแลต่อนะครับ ทำยังไงถึงกล้าการันตีรับประกันตลอดใช้งานนะครับ ชิ้นส่วนนี้เป็น แผงปิดน็อกประตูนะครับ4ประตูนะครับ จุก4จุกนะครับ แล้วก็ ครอบสวิตช์เปิดปิดนะครับ4ประตูนะครับ ชิ้นส่วนประตูหน้าประตูหลังนะครับ แล้วก็ในส่วนของ คอนโซลกลางนะครับ ชิ้นส่วนครอบเกียร์นะครับ CK การช่างนะครับ ถอดประกอบ ติดตั้งนะครับทำแยกชิ้นให้ทุกชิ้นนะครับ ก็เข้ามาสัมผัสดูครับทำไมถึงกล้าการันตีรับประกันตลอดใช้งานนะครับ ของเดิมศูนย์นะครับ ใช้นานๆก็จะมีปัญหา ตามสภาพการใช้งานนะครับ CK การช่างนะครับ ชิ้นส่วน เคปล่าลายไม้นะครับพ่นสี 2K นะครับ เคลือบเงานะครับ สูตร 21 นะครับ สีอย่างดีนะครับ คุณภาพ อย่างหนานะครับ เงาฉ่ำนะครับ เห็นไหมครับ เงาฉ่ำนะครับ มาสภาพไหนนี่รอกลับไปหรือบ้านเลขที่นะครับ ชิ้นส่วนในส่วนของ MU-X มูเซเว่นนะครับ Isuzu นะครับ ทางร้านก็ ของลงอะไหล่ไม่ครบนะครับ ก็ ชุดนี้ก็จะเป็นในส่วนของลูกค้าเอารถมาให้ CK การช่างนะครับ ถอดทำนะครับ ก็หลังจาก ถอดนะครับ ทำก็ไม่เกิน 2 วันติดตั้งคืนนะครับ ถ้าลูกค้าถอดมาให้ไปประกอบเองนะครับ หรือว่าส่งพัสดุนะครับ CK การช่างปกติก็ส่งงานทั่วไทยอยู่แล้วนะครับ หลังจากได้รับของก็อีก วันนะครับ วันที่ 2 ก็ส่งคืนนะครับ ส่งงานทั่วราชอาณาจักรไทยนะครับ เพียงแค่ว่าลูกค้าต้องถอดประกอบ เองได้นะครับ แต่ถ้ามาที่ร้านนะครับถอดประกอบติดตั้งให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ ดูแลลูกค้าทุกรายละเอียดนะครับ ที่สำคัญ ดูแลตลอดใช้งานด้วยนะครับ งานภายในลักษณะนี้นะครับ ทำไมถึงกล้าการันตีรับประกันตลอดใช้งานเข้ามาสัมผัสดูนะครับ CK การช่างประสบการณ์สายตรงนะครับ กับค่ายรถยนต์ดังนะครับ มากกว่า 20 ปีนะครับ เป็นงานที่ได้รับความนิยมสูงสุดนะครับ ย้ำนะครับ เป็นงานที่ได้รับความนิยมสูงสุดในธุรกิจยานยนต์เกรดพรีเมียม ทุกค่ายนะครับ เมืองไทยนะครับ ก็หลาย ๆ ค่ายก็ตัดงบตัดคอสตัวนี้ออกไปนะครับเพราะต้นทุนค่อนข้างจะสูงนะครับ ก็ทำสีให้นะครับ เหมือนกับนี่ครับ ตัวด้านข้างนี้นะครับ ตัวดาบด้านข้างนี้ก็เป็นชิ้นส่วนสีนะครับ เห็นไหมครับ คันนี้ก็มาบิ้วใหม่นะครับกับ CK การช่างนะครับ ดูแลทุกรายละเอียดนะครับ ขอบคุณนะครับ ก็ ท่านประยุทธ์นะครับ จากหมู่บ้าน เลิศเศรษฐีนะครับ นี่ครับ แต่งเติมเสริมหล่อนะครับหล่อๆนะครับ กับเจ้า MU-X สุดหล่อคำงานคนนี้นะครับ ขอบคุณท่านนายกนะครับ ที่ไว้วางใจใช้บริการนะครับ สวัสดีครับ